จากกล่องจุ่ม Hacipupu Snuggle with you Hacipupu สารพัดสัตว์ Hacipupu Snuggle with you เป็น Hacipupu ในชุดสัตว์ต่างๆ เจ้า Hacipupu Snuggle with you ประกอบไปด้วยเจ้า Hacipupu 12 ตัว 12 แบบ และอีกหนึ่ง secret เปิดตัวหมาโง่ในตำนาน ว่ากันว่าหากใช้เจ้าหมาโง่นี้ และสวมเจ้าหมวกหมาโง่นี้ เปิดกล่องเจ้า Hacipupu Snuggle with you ก็จะเพิ่มอัตราการได้ secret 0.11111.1% ฮะ เจ้า Hacipupu กระรอก เจ้า Hacipupu กระรอกน้อยคอยรัก Cuddly Squirrel สามารถพบกับหนอนได้ตามต้นไม้หรือเสาไฟแถวหมู่บ้าน ว่ากันว่ามีฟันที่แหลมคมเป็นพิเศษ สามารถจิกกัดถั่วแข็งๆ จนแตกสลายได้ในพริบตา และนอกจากนั้น น้องยังมีความสามารถจิกกัดคนในอินเทอร์เน็ต เห็นนักร้องสวยๆ ดังๆ บางคนก็ไปด่าเขาไม่สวย ด่าเขาว่าเป็นกระเทย พอแฟนคลับเขาเข้ามาด่าปกป้อง หนอนก็ไปจิกกัดด่าแฟนคลับเหล่านั้น จนแฟนคลับแตกสลายเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเจ้า Hacipupu กระรอกสีแดงตัวนี้ หากท่านชื่นชอบในความเป็นสารพัดสัตว์ ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ รักสัตว์ เป็นคนบ้าสัตว์ชอบเลี้ยงสัตว์ ก็จัดหากันมาได้ แต่หากท่านเป็นคนไม่ชอบสัตว์ คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่รักสัตว์ ก็อย่าไปยุ่งกับน้อง Hacipupu ตัวนี้ จงเลี่ยงออกห่างไว้ นอนอยู่บ้านต่อไป อย่าไปยุ่งพวกสัตว์เหล่านี้เลย